ผมไปอยู่กับ Leesburg Nissan Chrysler Mitsubishi
ครับ
dealer นี้เป็น dealer เก่าแก่ แล้วก็ dealer ขนาดใหญ่ ที่ขายผลิตภัณฑ์ขาย service ครอบคลุมไปทั้ง สามสี่ รัฐรอบๆเนี่ยผมได้ความรู้จากเขาเยอะ
ครับ
ทันทีที่กลับมาเนี่ยนะครับ ก็เปิดอู่กรุงเทพนี่เลย
ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบ สามสิบสี่ ปีเต็มนะฮะ
ครับ
ก็ได้ได้ได้สอน
รอบสุดท้ายในยพี่ชาญไปเนี่ยสิบแปดปีใช่ไหมครับ
นักศึกษา
ที่ไม่กลับมาเลย
ครับ
สิบแปดปีครับ
ใช่หักหักลบกลบที่ไปไปแล้วกลับมาอยู่ สี่ ปีบ้างอะไรบ้าง รวมๆแล้วเกิน สิบแปด ปีนิดหนึ่ง
ครับครับผม
ครับ
ตอนที่พี่ชาญกลับมาเมืองไทยเนี่ยแล้วมาเปิดอู่กรุงเทพเนี่ยนะครับ เป็นระยะเวลา สามสิบสี่ ปีโดยประมาณนะครับ พี่ชาญทำอะไรบ้างครับ ตอนที่กลับมาแล้วก็เปิดอู่กรุงเทพครับ
โอ้ขอบคุณที่ถาม เอาปู background นิดนึง
ครับได้ครับ
ผมขนเครื่องมือเนี่ยพวกตู้ toolbox เนี่ยนะฮะเอากลับมาจากอเมริกาเนี่ยสี่ตู้
ครับ
สมัยนั้นเก็บบิลรวมๆไว้เนี่ยสมัยนั้นมัน ยี่สิบ บาทต่อดอลลาร์มั่งยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์บ้างนะฮะ
ครับ
รวมๆแล้วเกินสองล้านห้าแสนบาท
ครับ
กลับมาผมก็สร้างอาคารสร้างออฟฟิศสร้างโรงซ่อมอะไรเลยเนี่ยหมดไปล้านแปด
ครับ
ถูกกว่าไอ้เครื่องมือที่ผมเอามา
ใช่
นะฮะห้าปีแรกเนี่ยผมเปิดเจ็ดวันเลย
ครับ
นะฮะเพราะเปิดใหม่ๆนี่ตบยุงไม่มีใครเขารู้จักเรา
ครับ
นะฮะเพราะว่ารุ่นรุ่นเดอะเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมีทั้งอู่วิกรม อู่ศรีลม อู่อโศกมอเตอร์ อู่บัตเลอร์เว็บสเตอร์ที่สุริวงศ์เนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าตลาดอยู่เก่าในด้าน
ครับ ครับ
service เกียร์ออโตเมติก
ครับ
นะครับผมก็เป็นรุ่นน้องเล็กสุดตอนนั้นณปีนั้นนะ
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยเปิดมาก็นั่งตบยุงไปก่อน
ครับ
หลายเดือนทีเดียวนะฮะคนที่ใช้เกียร์ออโตเมติกเขาไม่รู้จักเราแล้วเกียร์ออโตเมติกสมัยนั้นอ่ะไอ้สอง
ครับ
speed เนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีแล้วมันใกล้หมดรุ่นรถอเมริกันมันก็มีสาม
ครับ
speed มาแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเชฟโรเล่เนี่ยเชฟโรเล่นี่มาเป็นสามบวกหนึ่ง
ครับ
นะมี overdrive overdrive มันเป็นเฟือง guideline เกียร์ตัวเล็กๆถือ
สาม speed บวก overdrive ที่พี่ชาญสอนผมครับ
อ่า อ่าตอนหลังคนก็เลยมาเรียกว่าช่างบัตเลอร์เขาเรียกสี่ speed
ครับครับ
ให้มันโก้หน่อยว่าเกียร์เขาเยอะ
เกียร์ใช่ครับ
เยอะกว่ารถเบนซ์รถอะไร
ครับ
นะฮะก็ผมก็มาเป็นน้องเล็กเปิดมันเจ็ดวันเลยไม่เมื่อหาลูกค้ายากเหลือเกิน
ครับ
เออมาแล้วลูกค้าเริ่มมาเขาก็ปากต่อปากไปสมัยก่อนนั้นไม่ยังไม่มีโซเชียลต้องใช้การโฆษณาปากต่อปาก
ครับ ครับ
ถ้าซ่อมไม่ดีเขาก็ม้วนเดียวจบเลยเขาไม่แนะนำใครถ้าซ่อมดีเขาก็แนะนำจากหนึ่งเป็นสองเป็นสี่เป็นห้าไป
ครับ ครับ
นะฮะช่วงแรกเนี่ยเราจะทำสี่แผนกมีช่างใหญ่สามคน
ครับ
สี่แผนกแต่ช่างใหญ่สามคนมีแผนกเกียร์ออโตเมติกหลักๆแผนกเครื่องยนต์
ครับ
นะฮะแล้วก็แผนก modify วางเครื่องวางเกียร์ เช่นวางเกียร์จากเกียร์ธรรมดาโยนทิ้งไปเอาเกียร์ออโต้ลงนะฮะสมัยนั้น แล้วก็แผนก Air Condition
ครับ
นะฮะ Air Condition นี่ให้ขึ้นกับให้ขึ้นกับแผนกวางเครื่อง
ครับ
ก็ใช้ช่างใหญ่คนเดียวกันครับเราก็ทำมา สิบห้า ปีแรกลักษณะนี้ เริ่มเข้าปีที่ สิบหก นะฮะมาจนถึงปีที่ สามสิบสามเนี่ยงานเริ่มอยู่ตัว เกียร์เริ่มมาแล้ว สี่ speed เป็น standard
ครับ
นะฮะ ส่วน ห้า speed เนี่ยก็เริ่มมีเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ standard จากโรงงานมา ก็ สี่ speed ห้า speed สูงสุดมาแล้ว ผมก็เลย เห็นว่างานเนี่ยมันคั่ง คั่งค้างข้ามอาทิตย์อยู่เรื่อย เราก็ตั้งใจจะจบงานภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ผมก็เลยรับงาน เพราะผมทำงานเกียร์ผมผมผมเลือกได้
ครับ
ผมทำงานเกียร์อย่างเดียวเนาะผมรับงานเฉพาะวันจันทร์วันอังคาร ถ้าเข้าวันจันทร์เนี่ย วันพฤหัสเสร็จ เข้าวันอังคารวันศุกร์เสร็จ นี่งานโอฮอลเกียร์นะฮะ ยกเว้นขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างเงี้ยขอเพิ่ม
ครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ครับ
เพราะมันยักแย่ยักยันกว่าจะยกลงมาได้อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ผมก็ทำเรื่องเกียร์อย่างเดียวมารวมทั้งหมดเนี่ย สิบแปด ปีหลัง รวมๆก็ประมาณ สามสิบสาม ปี สามสิบสาม ปีเศษแล้วล่ะนะครับ อันนี้คืออู่กรุงเทพครับฮะก็ เป็นธรรมดาที่ชมก็มี ลูกค้าไม่ค่อยสบอารมณ์ก็มีนะฮะเราก็รับคำทั้งติทั้งชมเอาไว้ปรับปรุงตัวเราเองจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็ด้วยความยินดีนะครับ อะไรที่ ยังพอแบ่งปันให้น้องๆได้อย่างนักศึกษาเนี่ย สมัยก่อนนี่ช่างหรือว่านักศึกษาฝึกงานสามารถมานอนค้างที่อู่ได้เนี่ยก็นอกจาก ทางพระนครเหนือ แต่พระนครเหนือพอเขาเริ่มประสาทปริญญาตรีเมื่อไหร่เนี่ย เขาก็ต้องนั่งโต๊ะแล้วเขาไม่มาฝึกงานเกียร์แล้วนะฮะเราก็ได้เฉพาะพวกนักศึกษาช่างกลนักศึกษาเทคนิค เทคนิคก็มา เทคนิคจันทบุรี เทคนิคอุตรดิตถ์เทคนิคดอนเมืองนะครับสองสามเทคนิคบางบางงานเราไม่ควรไปเอ่ยชื่อเขาเพราะเขาดังมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณห้าร้อยกว่านายที่ผ่านการฝึกงานจากเราไป มาตรฐานการฝึกงานคือ สิบเอ็ด สัปดาห์ แล้วก็ฝึกประสบการณ์อีกอีกสามรวมเป็น สิบสี่ สัปดาห์ต่อรุ่นนะฮะ บางรุ่นก็มา จะกันสองวิทยาลัยบ้างหนึ่งโรงเรียนก็หนึ่งวิทยาลัยบางรุ่นก็ตีกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอจบไปมันกอดคอไปกัน
ครับ
เออเอ่ยชื่อได้ไม่เป็นไรเพราะเด็กพวกนี้ดีมาก อย่างช่างกลขสทบเนี่ยสมัยก่อนโรงเรียนเขาอยู่ท่าน้ำเกียรติกายเอง ปัจจุบันเขาย้ายไปปากเกร็ดแล้ว
ครับ
นะฮะก็บางทีก็มา ฝึกงานจะกับทั้งพวกซิกถ้า วิทยาลัยเทคนิคพระรามหกอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะใหม่ๆมันก็คอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมา
ฮะ
แต่เมื่อถึงเวลาจบเนี่ย
รักกันนะครับ
มันรักกัน
ครับใช่ครับใช่
ออกออกไปแล้วก็มาหาผมพร้อมๆกันอะไรอย่างเนี้ยนะเวลาถึงวันครูสิบหกมกราอะไรเนี่ย นี่คือความปลื้มใจเท่านั้นเองไม่อยากได้อะไรแล้วแล้วก็แจกประกาศบัตรให้จากห้าร้อยนายเนี่ยได้ไปถ้าจำไม่ผิดนะได้แค่สามสิบสี่นายเอง นี่คือความภูมิใจอย่างหนึ่งของ อู่กรุงเทพ
พี่ชาญได้ ผลิตช่างคุณภาพนะครับในเรื่องของการซ่อม ระบบเกียร์ออโตเมติก นะครับออกสู่ตลาดเมืองไทยนะครับนำความรู้นำประสบการณ์ที่สั่งสมมานะครับในสมัยที่พี่ชาญอยู่ที่อเมริกานะครับเป็นช่างนะครับแล้วก็เป็น training ด้วยนะครับ กับช่างที่ศูนย์โฟล์ค บอช อ u ดี้ สโกด้าในอเมริกานะครับนี่แหละครับคือ พี่ชายที่รักของช่างดลนะครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาซ่อมเกียร์ถือว่าเป็นวิชาประจำตระกูลนะครับเพราะนั้น <laughs> ท่านที่มีปัญหานะครับในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ กดติดตามเพจ Facebook YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ ท่านจะได้ดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์นะครับแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับพี่ชาญจะมาพูดถึงการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ออโตเมติกนะครับเดี๋ยวจะเกริ่นถามพี่ชาญสักนิดนึงครับระบบเกียร์ออโตเมติกในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีกี่แบบครับพี่ชาญ
สี่สี่ประเภทครับสี่แบบครับ
ครับมีแบบไหนบ้างครับ
ก็มีดั้งเดิมเลยก็คือเกียร์แรงดันนะฮะไฮดรอลิกเนี่ยที่เราเรียก automatic transmission เนี่ยนะฮะ หรือว่าเป็น hydraulic automatic trans เนี่ย ถือว่าเป็นอันดับแรกแต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะ เกียร์ ซี วี ที เนี่ย เป็นอันดับเป็นเกียร์ออโต้อันดับแรกของโลกครับ ซึ่งดาวินชีเนี่ย วาดสเก็ตเอาไว้เลยหน้าตาของ ซี วี ที แบบเนี้ยที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะฮะหน้าตาแบบนี้มีโคนมีอะไรเนี่ยแต่สมัยนั้นดาวินชีเนี่ย
แบบนี้นะครับใช่ครับ
ลีโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยที่คิดไว้ตั้งคศ หนึ่งสี่ศูนย์เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ห้าหรือศูนย์เก้าเนี่ยของแกมีโคนสองลูกอย่างนี้แต่ว่าแกใช้เชือกเชือกหนังสมัยก่อนยังไม่มีไอ้
ยังไม่มี serpentine ยังไม่มี
metal
metal ครับ
serpentine ไอ้ไอ้ chain หรือว่าเป็น
สายพานโลหะ
เป็นสายพานโลหะสายพาน แบบไอ้ canvas หรืออะไรเนี่ยยังไม่มีแกก็ใช้เป็นสายพานหนัง
ครับ เป็นเชือก เอาเป็นหนังใช่เป็นใช้เป็นหนัง
นะฮะ จริงๆต้องให้เครดิตกับลีโอนาร์โด ดาวินชีว่านี่แหละ ต้นแบบของเกียร์ออโตเมติกของโลกเลย ซี วี ที
มีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ
อ๋อมีตั้งหลายร้อยปีแล้วเพราะปีนี้มันสองพัน
ใช่มีมาหลายร้อยปีแล้ว
แล้วใช่ไหมสองพันกว่าแล้ว
ครับใช่ครับ
แล้วก็ดาวินชีเนี่ยบอกไว้เลย ถ้าคุณไม่ไม่มีสมองหรือไม่มีอะไรไปกักมันไว้เนี่ยนะฮะถ้าคุณต่อต่อคานเนี่ยให้ยาวไปเนี่ยมันไปได้เลยเป็นร้อยสองร้อย speed ก็ได้ถ้าคุณไม่ล็อกมันไว้เนี่ย
ครับ
สำหรับเกียร์ ซี วี ที เนี่ยนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเราล็อกไว้ ห้า speed บ้างหก speed บ้างอย่างซูบารุก็ เจ็ด speed กับแปด speed แปด speed นี่อยู่ในดีเซล
ครับ ครับ
นะฮะก็ เมื่อกี้เราพูดถึง เอ ที นะไฮดรอลิกแรงดัน ซี วี ที นะฮะ แล้วก็มาถึง ดี ซี ที หรือ ดี เอส จี นี่แล้วแต่ใครตั้งชื่อ Ford นี่เขาตั้งชื่อ เป็นทางการเรียก ดี ซี ที แต่ว่าภาษา Ford เขาไปจด patent เป็น Power Shift
Power Shift
นั่นคือ ดี ซี ที
ครับ
นะฮะแล้วก็เกียร์ เอ เอ็ม ที Automate
ครับ
Manual Transmission เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าใช้ไฮดรอลิกแล้วก็สั่งงานโดยสมองกลมาสั่งไฮดรอลิกทีว่าณความเร็วรอบเท่านี้ นะฮะ ให้ shift up เป็น speed ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าฮะมองเห็นได้ใน รถไอตัว Baby Benz ที่เราเรียก Smart Baby Benz ที่นั่งสองที่นั่งนะฮะ ในเมืองไทยมีเป็นเป็นเจ็ดแปดสิบคันเหมือนกัน
ครับ
อ่า smart car นะฮะตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นในเยอรมันเนี่ยมันเรียกอ่า อ่า สี่ทู นะฮะ smart car เอ็ม
For two
บี สี่ทู แต่ปัจจุบันนี้มันเป็น เอ็ม บี เอ็ม บี สี่สี่
ครับ
นะฮะโค้ดของมันคือ ดับเบิลยู สี่ห้าศูนย์ ไอ้ สี่สี่ นี่ สี่สี่ นี่ สี่ห้าหนึ่ง แล้ว
ครับ
นะฮะ แล้วก็ จริงๆแล้วไม่รู้ใครก๊อปปี้ใครเพราะเรโนมันเอาไปใส่เอาเกียร์รุ่นนี้นะฮะ
ครับ
ไปใส่อยู่ในเรโนทวิงโก้
ครับ
ขายอยู่ในยุโรป แล้วก็คุณก็รู้ว่าเรโนกับนิสสันเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็เป็นเขาก็ merge กันฮะเป็นหุ้นส่วนซึ่งกันและกันเราก็เลยไม่รู้ว่าต้นตำรับไอเนี่ยของเกียร์นิสสันเนี่ย ใครเป็นใครเราไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
ครับ อ่าโอเคครับ
ครับ
และนี่คือ ผู้เชี่ยวชาญ ระบบเกียร์ออโตเมติกนะครับ ระดับ professor นะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ สอนอาจารย์ นะครับ ก็คือพี่ชาญเจนประดิษฐ์ของเราครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ชาญมากๆนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ ความรู้ที่มาให้ข้อมูลที่มาเล่าประสบการณ์นะครับ ให้กับแฟนรายการ Master Car ฟังนะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้อาจารย์ชาญนะครับ หรือช่างดลนะครับ ดูแลในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ สามารถติดต่อได้ทั้ง สาม สาขาด้านล่างนี้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ติดตาม อี พี หน้านะครับ จะมีเคล็ดลับในการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์อย่างไรให้เกียร์ทน นี่คือเคล็ดลับพ่อมด อย่าลืมติดตามนะครับ